ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Tad Bozo Real chanel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำประวัติช่อง MCO หรือว่า Makam Cartoon Official มะขามการ์ตูน ก็หลังจากนี้ผมจะเรียกคนนี้ว่า MCO นะครับ ก็อายุของคน MCO เนี่ย อายุ 10 ปีถึง 11 ปี ทำ YouTube ครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 เมษายน คศ 2021 ซึ่งครั้งแรกที่เขาทำนั้นเขาอายุ 8 ปี ลงคลิปล่าสุดวันนี้ คุณ MCO เนี่ย มีการ์ตูนของตัวเอง การ์ตูนชื่อว่า มะขามการ์ตูน vs Gay LGBTQ ผมไม่ได้กวนตีนนะ ชื่อการ์ตูนของเขามันเป็นแบบนี้จริงๆ ซึ่งการ์ตูนของเขาเฉลี่ยลงทุกๆสัปดาห์ ก็ปัจจุบันการ์ตูนของเขาอยู่ที่ซีซั่นที่ 2 EP 8 คลิปของเขาส่วนใหญ่จะลงแต่การ์ตูน แล้วก็ทำประวัติตัวละครใน OC ของเขา แล้วก็เล่นเกม ก็ประวัติของคุณ MCO หรือว่า Makam Cartoon Official เนี่ย ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าผมตั้งไว้ว่าน่าจะเป็นซีซั่น1 EP 1 นะ หลังจากนั้นก็จะเป็น Q&A นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ